สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Everyday Science กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาไขความลับของความเผ็ดร้อนที่ทำให้หลายๆคนติดใจ แต่ก็ทำเอาน้ำตาไหลด้วยเหมือนกัน เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมกินพริก แล้วมันถึงรู้สึกแสบร้อนเหมือนโดนไฟลน ไปหาคำตอบกันเลย ความเผ็ดที่เราสัมผัสได้จากพริกนั้นไม่ใช่รสชาติจริง ๆ ค่ะ แต่เป็นผลมาจากสารเคมีชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแคปไซซิน เจ้าสารตัวนี้แหละ คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อน เมื่อเรากินพริกที่มีสารแคปไซซินเข้าไป สารนี้จะไปจับกับตัวรับความรู้สึกที่ชื่อว่า TRPV1 ซึ่งอยู่ที่ปลายประสาทรับความรู้สึกของเราในช่องปากและส่วนอื่น ๆ ของทางเดินอาหาร โดยปกติแล้ว ตัวรับ TRPV1 นี้จะตอบสนองต่อความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 43 องศาเซลเซียส เมื่อสารแคปไซซินไปกระตุ้นตัวรับ TRPV1 สมองของเราก็จะแปลผลสัญญาณที่ส่งมาว่าเรารู้สึกร้อน ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วอุณหภูมิในปากของเราไม่ได้สูงขึ้น นี่จึงเป็นเหมือนความรู้สึกหลอกที่ร่างกายเราตอบสนองต่อสารเคมีนั่นเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว เวลาทานเผ็ดแล้วรู้สึกแสบร้อนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ร่างกายของเรากำลังตอบสนองต่อสารแคปไซซินอยู่ และถ้าอยากดับความเผ็ด ลองดื่มนมหรือทานอาหารที่มีไขมันดูนะคะ เมนูเผ็ดสุดโปรดของคุณคืออะไร แล้วมีวิธีดับเผ็ดแบบไหนที่ได้ผลบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ แล้วพบกันใหม่กับ Everyday Science ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ